สวัสดีครับพี่น้องครับ ป๊าดบรรยากาศอยู่โดม ตอนเช้าครับ หลังจากที่ เข้ามาเทื่อแรกมือเปิดวง อันนี้จนที่ปิดวงแล้วครับ อีกเดือน <laughs> เดือนกว่าๆที่ปิดวงแล้ว หากก็ได้เข้ามาน้ำมูเหรอ อืม โอ้ บ้านคอนวอยยังไงมันอลังการเนี่ย มันไปเที่ยวเขาใหญ่ไป แซ่บแซ่บเท่มะม่วงต้นต้นนี้ นี่ ไอ้หมักเต้ไอ้หยอย ไอ้หมักเต้
ยังแต่นี่รู้เนี่ย
จ้ะ
กลุ่มไปล่างนะ
ต้องล้างหน้าดอกอาบน้ำรถสกปรกหลายไหมคอนวอยอ่ะ อาบน้ำอาบท่าได้ไหม
ฝนตกมาเลยที่แรงเขารถรถนี่บ่
<laughs> พ่อแม่เป็นเป็นคอนวอยเขาก็เยอะสกปรกหลายเพิ่นว่าได้ อาบน้ำอาบท่านะ
ผมว่าเขาก็ได้อันนั่นเขาถอดหัวเบ็ดเนาะ แต่ตุ่ม
เห็นป่ะ
เห็น
เนาะ
เออแต่พอ
เออมามาคาตาพอดีเลย
เออเขาบอกมาแต่แต่แต่ไรเลยนะว่านั่นให้ถอด
บ่คุมเห็นยังไง
บอก
อืม เข่าให้เต็มไหมนะ
<laughs> เต็มรถเลย นี่เป็นที่ไหนนั่นแหละ เป็นเงาไป
โอ้ โซลาร์เซลล์ที่ว่าน่ะ นั่นน่ะ
เออ
ใส่บอยน่ะ
แม่นแม่
เออโซลาร์เซลล์อีหลีว่ะ
โอเค
บดบดบดไปเฮ็ดแบบเนี้ยบด เนี่ย
อิหยัง
โซลาร์เซลล์
โอเค
ไหลโจกๆบนมือแล้วก็แดดออกจ้ะ
เดี๋ยวมันไหลเหรอ
บ่ไหลเลยเด้นั่นน่ะอยู่เถียงน้ำ
นี่ขนาด นี่ขนาดแดดค่อยๆเนี่ย
เออ
แดดเออ
ถ้าแผงแบบสมัย
ว่าไหลจังได
ไหล
ว่าไหลจังได
ถ้าแผงแบบสมัยใหม่มัน
ไหลว่าไหล
ไหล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 
ไหลยัง
โอ้น้ำคือคอยเถอะอันเอามันคือ
เอาแดดมัน
เอามันก็ตามเดือนเนาะ
แดดมันคอยนะมันก็ได้นะ
เดือดเกมก็แห้งเนี่ยเดือดแดด อ่อนก็ประมาณนี้เลย ของเขาก็แบบนี้แหละ
เนื้อแซ่บบ่บักเนื้อหวานบ่ หวาน
จ้วงจ้วงเลย ป้าป้าป้าแล้วแล้วเตรียมตัวเร็วเอาอะ ออกก่อนมัว เร็วเร็วเร็วพร้อมแล้วออกเลย เตรียมตัวออกเดินทางได้
ออกอะไรนะ
ฮะ
บักเดียไม่มาเลย
แล้วแต่ไผมาบ่มาละ <laughs> ฮอดกลับชัยภูมิเหลือตั้งเวทีบ่เกินสี่ห้าคนกูเบิ่งละ เหลือประมาณมีมึงบักอองตัวหนึ่งเต้หนึ่งเดีย สามบอสสี่ประมาณเออประมาณที่ห้าคนน่ะ
หายเป็นทีละสองคนสองคน
ห่วงนะทุกคนนะครับ
อ๋ออันนี้รีบเปิด ยังไปเบิ่ง <coughs> สามโมง หาปลาก่อน ปิดวงกี่ได้มาหาอยู่นี่แล้วอีกอะ มีปลามาเนาะเนาะ อืมพี่น้องบ่เป็นตาซื้อรถมาสาวน้อยดอกเด้อเจ้าอีได้ขับเฉพาะมื้อมาวง แล้วก็ขับกลับมื้อปิดวงแค่นั้นอ่าน้ำมาแห้งแท้บ้านอาจารย์นักดนตรีครับอันนั้นของหมอลำหมอลำมีสองหม้องครับ มีอยู่ข้างในโดมอีกนี่ครับบ้านอาจารย์คอนวอยแพงกว่าหมู่มีแต่ห้องละล้านสองล้านครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันนะครับพี่น้องครับ ได้เดินทางแล้วครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ